กราบสวัสดีพี่ชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ แบล็คฮอรัส นั่นเองนะครับ โอ้โห ก็ กลับมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ เขาก็พาดหัวเอาไว้แบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูที่ความสามารถของฮอรัสกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ ได้ทำการกลับมาย้อมสีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสกิลจะตรงปกเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าครบถ้วนกลับมาบ้างกันหรือเปล่านะครับความสามารถนะครับก็คือเมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงนะครับ โอกาส 85% ขว้างหอกทะเลทรายไปยังฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ โอกาส 55% ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญ และโอกาส 60% ป้องกันขโมยมาเบิลนะครับ สกิลถัดมานะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามโอกาส 85% จ่าย 85% ของค่าผ่านทางพื้นฐาน แล้วสลายขั้น 2 แลนด์มาร์คดังกล่าวนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ที่ถูกสลายนะครับ โอกาส 80% ให้นับว่าเป็นพื้นที่ของฉันนะครับ สกิลถัดมาเมื่อตกพื้นที่ของฉันใน turn ของฉันโอกาส 85% นำสิ่งติดตั้งและนักอัญเชิญในแถวนั้นออก และเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดๆก็ตามโอกาส 70% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม และย้ายพายุทรายแห่งความฝันนะครับ ไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของฉันในแถวนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าหลังจากอัปเกรด มาใหม่แล้วนะครับ ก็ ดีขึ้นนะครับผมจะบอกว่าดีขึ้นตรงไหนก็คือสกิล พายุทรายนะครับ ก็คือไม่เป็นโซ่ตรวนแบบ ฮารายองแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นแบบเดียวกันเลยกับแซนดี้นะครับ ที่จะไม่ติดเนรเทศนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ แต่ก็ให้ความสามารถมาอยู่คงเส้นคงวาอยู่ที่ 70% เท่ากันกับแซนดี้นะครับในส่วนสกิลที่ขาดหายไปนะครับ เท่าที่ผมอ่านมาแล้วเนี่ย เท่าที่ผมจำได้นะ ก็คือสกิล โจมตีขโมยมาเบิลภายในแถวอะหายไปนะครับแล้วก็สกิลติดตั้งด่านตรวจ 70% ก็หายไปเช่นกันนะครับรวมถึง สกิลคอร์สเนี่ยเขาก็เพิ่มเติมเข้ามาให้อยู่แล้วในตัวก็คือป้องกันการย้ายนักอัญเชิญนะครับ คือจริงๆ costume ของฮอรัสในเซิร์ฟเกาหลีมันจะเป็นตัว ป้องกันผนึกเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญนะ โอเค ส่วนในเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาเอาสกิลที่ ผมคิดว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าตัวของฮอรัสเนี่ย มันลำได้ก็จริงนะครับ ลำด้วยการใช้สกิล พายุทรายความฝันนะ เหมือนแซนดี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นการ สาบฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับอันนี้ผมก็มองว่าน่าจะโหดอยู่นะ ถึงแม้จะตัดสกิลขโมยมาเบิลออกไปอะนะครับ ขโมยมาเบิลแบบเดียวกันกับแซนดี้อะนะครับ ไอ้ด่านตรวจก็ไม่ได้มี Impact อะไรขนาดนั้น แต่ว่า ส่วนตัวผมมองว่าโหดกว่าร่างเดิมเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามัน buff สกิล ขว้างหอกทะเลทรายจาก 80 เป็น 85 แล้วนะครับ แล้วก็มีสกิลสำคัญสำคัญอยู่ใน meta ทั้ง2สกิลเลยก็คือกันนักอัญเชิญแล้วก็กันขโมยมาเบิลนะครับ แล้วก็ ในยุคตอนเนี้ยผมบอกได้เลยว่าโครผีเสื้อมันหายไปแล้วเนาะก็คือแทบจะไม่มีใครหยิบมาจับมาใช้กันเลยนะครับส่วนมากก็จะไปพบเจอเป็นตัวละครอย่าง เมเรียวอะไรเงี้ยนะครับ เมเรียวแล้วก็เป็นตัวของอะไรอีกอะ ผมจะพูดอะไรดี <laughs> ตัวของฮุนอย่างเงี้ยหมิงหมิงแซนดี้อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเจอเยอะกว่าโดยอนอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วก็มันมี costume ด้วยนะครับก็คือเป็น teleport แม่เหล็กไฟฟ้า 85% นะครับผมบอกก่อนเลยนะว่าพอ skill เคลื่อนย้ายประเภทแนวๆเนี้ยถ้ามันย้ายไปอยู่ใน costume อ่ะพวกตระกูล rune กระต่ายอ่ะมันจะไม่สามารถยกเลิก skill พวกนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอยู่ใน costume rune ไม่สามารถยกเลิก skill costume ได้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเด็ดดวงมากนะครับก็ถ้าจะทำแบบโหดๆเต็มสูบเลยก็คือเติมแบบตำนานคอร์สไปเลยนะครับน่าจะเล่นได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การ์ดตัวละครไหนเนี่ยที่มันมีพวกประเภทย้ายร่างอัญเชิญกับการขโมยเงินมาให้ผมมองว่าเล่นได้ยาวหมดเลยนะครับแถม skill ของฮอรัสเนี่ยในเซิร์ฟไทยมันก็ เรียกได้ว่า buff ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ผมมองว่ามันก็ น่าจะภาษีพอๆกันนะครับเพราะว่ามันทั้งได้สาบหุ่นกระบอกนะครับแล้วก็ทำลายสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญภายในแถวได้ด้วยนะครับเหมือนกับแซนดี้เลยนะครับเนี่ย2 skill ที่มันให้มาตรงเนี้ยนะซึ่ง ผมว่ามันเอาไป combo กับจี้คาปิบาร่ากุหลาบได้นะครับไอ้คาปิบาร่าที่มันมี skill ขังคุกได้นะครับน่าจะเกรียนแตกเลยนะครับตัวนี้นะโอเคนะครับก็ลองไปจัดเซตเล่นดูกันได้นะครับตามในหัวของผมผมก็คิดออกอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับโอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นการกลับมาเลหลังนะครับโอ้โหก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเลหลังด้วยนะครับสำหรับฮอรัสร่างเดิมของมันนะครับแต่ว่าเป็นร่างที่แทบไม่ได้รับความนิยมเลยนะครับเพราะว่า skill มันเก่าอะนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์โซ่ตรวนแล้วก็พายุทรายนะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเป็นพายุทรายความฝันนะครับเนี่ยพายุทรายความฝันเหมือนแซนดี้นะครับ ซึ่งแซนดี้ก็กลับมาเลหลังเหมือนกันนะครับแซนดี้นะครับเนี่ยผมจะพาไปดูเนี่ยเอฟเฟกต์โซ่ตรวนพายุทรายนะครับแล้วก็ ลบสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญแล้วก็สาบหุ่นเหมือนกันเลยนะครับก็ได้ภาษีที่ดีนะครับแต่ตัวของฮอรัสมันแค่ไม่มีแปลนเราก็ต้องหาแปลนไปเล่นกับฮอรัสเองนั่นเองนะครับโอเคเนาะอ่ะพิเศษหน่อยก็จะมีเป็นตัวละครตัวของ Moonlight เอลินกลับมาด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะส่วนอีเวนต์จี้นะครับผมเห็นหลุด spoil มาอยู่นะครับผมก็ cap ทันนะก็ เป็น3จี้เครื่องรางใหม่นะครับเปิดประตูนรกอะไรก็ไม่รู้นะครับก็มารอลุ้นรอติดตามกันอีกทีก็น่าจะมาราวๆประมาณวันจันทร์นะครับที่จะถึงนะเพราะว่าถ้าเป็นเวประมาณเนี้ยนะครับผมมองว่า spoil จี้เร็วนะครับก็น่าจะมีจี้มาเร็วเช่นกันนะครับก็อาจจะปล่อยมาให้รับชมกันเมื่อวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารก็รอลุ้นรอติดตามกันอีกทีนะครับว่าจี้ความสามารถอะไรกันบ้างแล้วก็มีจี้เลหลังอีกมากมายเลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะโอเคเราไปดูในส่วนของของขายกันก่อนนะครับโอเคอันนี้เขาก็จำหน่ายนะครับถึงเพียงแค่ก่อนเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะครับก็คือเป็นร้านค้า flash sale นะครับก็เป็นอัญมณี Limited Edition นะครับของ แบล็ค ฮอรัส นั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยเป็นแสงตำนานนะครับแล้วก็เป็น costume นะครับ costume ของ ฮอรัส เนี่ยมาแค่เวอร์ชันเดียวเท่านั้นนะครับเวอร์ชันเดียวก็คือเป็น เหมือนกันเลยนะครับความสามารถ costume ก็เป็น original นั่นเองนะครับ ก็สุดเท่หล่อเท่มากเลยนะครับเคลื่อนย้าย teleport 85% น่ะผมว่าน่าจะเยอะที่สุดแล้วในเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าปกติอะถ้าตัวไหนอะมันเคยมีเพราะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นตัวแชมินใช่ปะแชมินน่ะนะครับ ไอแชมินร่างแรกอะนะครับ <laughs> แชมินร่างแรกอยู่ไหนอะ น่าจะไปอยู่ล่างๆสุดเลยมั้ง อุ้ยแต่ตัวนี้ผมอยากทำอะนะครับฮอรัสแบ็คฮอรัสเท่มากเนี่ย 80% เองนะครับเหมือนกันเลยกับแชมินนะครับตัวแบ็คฮอรัสที่ผมมองว่าเก่งนะครับถ้าไปจัดเซตดีๆเนี่ยน่าจะได้ออกมาประมาณไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวสมมุติว่าตัวนี้เป็นแบ็คฮอรัสนะครับ แบ็คฮอรัสต้องการอะไรบ้างก็ต้องการเป็น หมวกนะครับเป็นหมวกนะครับเป็นหมวกโล่ซูเปอร์แล้วก็เป็นแปลนโดดใช่ไหมแปลนโดดก็ต้องเป็นอุปกรณ์เขียนแบบราชาเนรเทศค้างคาวนะครับจี้ยอดฮิตยอด meta เลยตอนนี้นะครับแล้วก็ เกาะลอยฟ้านะครับต้องการเกาะลอยฟ้าใช่ไหมเกาะลอยฟ้าเนี่ย จริงๆเลือกได้นะว่าจะเอาไปเล่นกับเกาะลอยฟ้าอะไรนะครับจริงๆผมมีเป็นเกาะลอยฟ้า Dimension แต่ว่าตัวมันไม่ค่อยเหมาะกับ Dimension นะครับ Black Horus เพราะว่า skill โซ่ตวนพายุสายความฝันน่ะมันจะทับกับ skill Dimension ทุกประเภทเลยก็ว่าได้นะครับ ยกเว้น skill teleport แม่เหล็กไฟฟ้านั้นไม่นับนะครับเพราะว่าเป็น skill เคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะอันถัดมาผมก็แนะนำว่าน่าจะเป็นตัวของจี้คาปิบาร่าถูกต้องไหมอันนี้เป็นคาปิบาร่าไปเนาะ อีกชิ้นนึงเนี่ย ถ้าจะเอาใช่ไหม จริงๆเป็นเปลี่ยนได้นะครับคือถ้าเราจะเล่นเป็นเซตประมาณเนี้ยนะครับเราเอาอันนี้ออกก็ได้นะครับอุปกรณ์เขียนแบบเปลี่ยนเป็นตัวของอุปกรณ์เขียนแบบ ผู้พิทักษ์อวกาศก็ได้นะครับเป็นแปลนโดดมาให้ใช่ไหมทีนี้เราก็ใช้เป็นเกาะลอยฟ้าราชาเนรเทศแทนอย่างเงี้ยก็ออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับเซตประมาณนี้เลยนะหรือถ้าหากว่าพี่ๆมีเซตแนะนำก็สามารถ request กันเข้ามาได้นะครับว่า ควรแนะนำว่าเป็นเซตอะไรประมาณไหนแต่ว่าผมเซตออกมาแล้วมันน่าจะได้ประมาณนี้นะครับก็น่าจะได้ รูปแบบออกมาทรงๆนี้นะครับก็คือใช้เซตจี้ที่มัน OP มากๆเลยนะครับก็คือมีขังคุกในตัวของคาปิบาร่านะครับ มี debuff กุหลาบด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าโจมตีลำดีๆหน่อยนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย การ debuff ไม่ติดใช่ไหม แล้วเขาโดนสาบหรือว่าโดนขังอย่างเงี้ยนะครับโดนลากตัวไปโดน debuff กุหลาบนี้เล่นยากเลยนะครับประมาณนี้นะคือผมจะขอบอกก่อนนะครับมาฟังสรุปกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับสำหรับตัว แบล็คฮอรัส เนี่ยอัปเกรดมานี่คือดีเลยนะครับผมบอกว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า ตัดตัวเวอร์ชันเดิมออกไปได้เลยนะครับตัวร่างเดิมแล้วก็ผมยังมองว่า มันก็น่าจะเป็นฮอรัสในเซิร์ฟไทยนี่แหละนะครับก็คือเขาน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรให้มันไม่เหมือนกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ตัวของฮอรัสนั่นเองนะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฮอรัสมันน่ากลัวตรงไหนก็คือ skill หอกทะเลทรายเนี่ยมันสามารถทำลายสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับตอนที่ขว้างไปใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่บน ตัวของพื้นที่พิเศษหรือว่าหัวมุมนะอันนี้ก็คือวิธีแก้ทางหอกทะเลทรายของฮอรัสวิธีทำยังไงนะครับก็คือพยายามยืนเลี่ยงๆนะครับอยู่ตรงพื้นที่พิเศษหรือว่าหัวมุมจุดปลอดภัยที่สุดก็ต้องเป็นพื้นที่หัวมุมนะครับเพราะว่า ตัวของฮอรัสมันจะไม่ตามมานะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่หัวมุมมันยังตามมาอยู่นะโอเคเขามีข้อยกเว้นการแสดงผลอยู่เดี๋ยวผมขออ่านอีกทีว่ามันจะไม่ตามมาตรงไหนนะครับ หากฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่พื้นที่หัวมุมเห็นไหมเนี่ยพื้นที่หัวมุมก็คือพวกบล็อกจุดสตาร์ทจุดโอลิมปิกเกาะร้างหรือว่าเที่ยวรอบโลกอย่างเงี้ยนะครับหอกทะเลทรายมันจะไม่ขว้างตามมานะครับก็คือ มันจะโยนไปทำลายโล่เฉยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไป combo กับ skill เอฟเฟกต์อะไรนะโซ่ตรวนแล้วก็พายุทราย มันก็จะทำลายแค่โล่นะครับแล้วก็จะลากตัว ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะครับแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดว่าป้องกันได้มันก็จะติดป้องกันจาก skill พายุทรายความฝันนั่นเองนะครับซึ่งไอตัวหอกทะเลทรายก็ไม่ได้โดน nerf นะครับก็คือให้ skill มาครบเหมือนกับร่างเดิมปกติเลยนะครับร่างแบล็คฮอรัสก็คือทำให้ หอกทะเลทรายมันจะพุ่งไปหาฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับแล้วก็ทำลายพื้นที่เอฟเฟกต์สิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญนะครับบนจุดที่ฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่เท่านั้นนะครับพร้อมทั้งสลาย marble ฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปกติใช่ไหมหรือว่า landmark นะครับถ้าหอกทะเลทรายโยนไปถูกตรงนั้นสำเร็จนะครับมันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสลายขั้นที่2ซึ่งสามารถไป combo กับ skill โอกาส 80% นะครับที่จะนับว่าเป็นพื้นที่ของฉันได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะก็จะสามารถลำต่อได้สบายเลยก็คือไม่มีทางโดนเนรเทศแล้วในตอนนี้นะครับสำหรับ Black Horus นั่นเองนะครับโอเคก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับยังไงผมก็คิดอยู่ว่าจะเอามาทำ นะครับก็คิดว่าน่าจะทำใน ID หลักเลยนะครับเพราะว่า อยากได้อะมันเท่นะครับแล้วก็เป็นการ์ดตัวละครผู้ชายด้วยนะครับแล้วก็มีไม่กี่ตัวนะครับซึ่ง ถามว่ามันแพ้ทางตัวไหนไหมนะครับพอมันมาเป็น way เดียวกันกับแซนดี้อ่ะนะครับผมก็เลยมองว่ามันก็ยังคงแพ้ทางให้กับพื้นที่เอฟเฟกต์หิมะของฮุนอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของแบล็คฮอรัสอ่ะ มันเป็นมุดทรายอ่ะมุดความฝันนะครับมันก็เหมือนแซนดี้อ่ะซึ่งแซนดี้มันก็แพ้ทางฮุนแบบเต็มประตูเลยฮอรัสก็คงต้องเป็นแบบนั้นนะครับยังไงก็พี่ๆท่านใดที่ลังเลหรือว่า ตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยังไงรอชมรีวิวผมอีกทีก็ได้เดี๋ยวยังไงผมปิดตัวนี้มาทำให้รับชมอีกทีนะครับโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะช่วยพี่ๆประกอบการตัดสินใจกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับอีเวนต์ Black Horus ในรอบนี้นั่นเองนะครับก็ยังไงฝาก คลิปรีวิวอีเวนต์รอบนี้นะครับเพื่อช่วยในการประกอบการตัดสินใจกันด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่รับชมจนมาจบคลิปนะวันนี้ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ